โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ในรายการ Alpha Made Game C นะครับ นะครับ คลิปนี้ก็จะมาเล่น Minecraft ตอนตี 3เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้เป็นตี 3เอ้ย อันนี้เป็นเวลาของโลก เออ ไม่ใช่ตี 3นะครับ เป็น9 โมง เออจะ9 โมงนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจดู ว่าจะเจอไหม Entity 303นะครับ เดี๋ยวนะ ตอนนั้นผมตายนะ ผมเล่นไปเล่นมาก็ตายเลย ตอนที่ผมเลิกอัดคลิป เดี๋ยวนะ เดินหาก่อนนะ เอ้ย อยู่ไหนวะ มันจะเป็นเมืองเก่านะ โบราณโบราณนิดนึง เออ ใช่เดี๋ยวนะ ผมจำได้ว่า ผมตัดต้นไม้นี่ part แรกอะ เออ ตัดตรงนี้ใช่ไหม เออ แล้วผมก็ไปนู่น เอาเรือลงมาพายแล้วก็ ไปนู่นนะ เออ ไปนู่น เออ ตรงนู้น ก็จะเจอ เฮ้ย แต่ทำไมมันแปลกๆวะ เฮ้ มันไม่ใช่แล้วพี่น้อง Entity ไป เอาไปเปล่าครับ เฮ้ย คุณจำ part 1ได้ไหมครับ อะ ผมจำได้นะ หรือผมไปฝั่งนู้นวะ เออ น่าจะใช่ เออ ใช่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 ผมมาฝั่งนี้ เออเราก็ลืม map ไม่โหลดครับ เออ ผมน่าจะมาฝั่งนี้ละมั้ง หรือไม่ก็ไม่ใช่ครับ เออ โหลดสักทีสิวะ map บ้านนี่ เออ เออ เฮ้ย ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แล้วครับ ไม่ใช่แล้วอ๋อใช่ด้วย ใช่ด้วย ใช่ด้วย นี่ครับ ผมมาตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นที่ฝรั่งเจอนะครับ ฝรั่งเจอ Herobrine ไอ Entity 303อะ เออ มายืนโผล่ให้เห็นนะครับ ผมจำได้นะ ผมพายเรือมานี่ แล้วผมก็ไปนู่นนะ เออ เอ้ยค้าง เออ กระตุกเล็กน้อย เออ มันไม่เล็กแล้วครับ โอเค อะไรมา ลาย โอเค โอเค เออกระตุก เออ เออเฮ้ย แหลกมากเลย เออ เออ ขยับไม่ได้ครับ โอเคนะครับ โอ้ โอ้ ค้าง มันเป็นเพราะอะไรครับ เฮ้ย เฮียแล้วครับ เอาสำหรับวันนี้ก็ขอจบรายการไปเพียงเท่านี้ครับ ชิบหายแล้วครับ